การรักษาตัวต่อมลูกหมากด้วยไอน้ำนะครับมีประสิทธิภาพพอๆกับการรักษาของต่อมลูกหมากสมัยก่อนนะครับผมแล้วก็การวิธีการรักษาผลข้างเคียงเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยกว่าการรักษาขูดต่อมลูกหมากสมัยเก่าครับสวัสดีครับผมนายแพทย์ธนธร ธรรมประวิตรนะครับผมเป็นศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะครับ การรักษาต่อมลูกหมากโตด้วยไอน้ำนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามานะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็จะตอบโจทย์หลักๆนะครับอยู่2ปัจจัยนะครับผมก็คือปัจจัยแรกในคนที่ทานยาต่อมลูกหมากแล้วยังไม่มีการตอบสนองนะครับอย่างเช่นทานแล้วยังมีปัญหาเรื่องฉี่บ่อยฉี่ไม่สุดหรือว่าจะต้องตื่นมาฉี่ตอนกลางคืนนะครับผมโดยบางคนก็คือพอตื่นขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนอายุเยอะก็จะมีปัญหาเรื่องหน้ามืดวิงเวียนหรือว่ามีเสี่ยงการล้มได้นะครับผม2ก็คือในกลุ่มของคนที่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับผมซึ่งการผ่าตัดก่อนหน้านี้จะเป็นวิธีการส่องกล้องขูดต่อมลูกหมากนะครับผมซึ่งจะมีผลข้างเคียงหนึ่งที่จะเจอได้ประมาณ 60-70% ก็คือจะทำให้มีปัญหาเรื่องการหลั่งน้ำเชื้อตามมาได้นะครับก็จะบางคนก็จะไม่สามารถหลั่งน้ำเชื้อออกมาได้หรือว่าจะมีการหลั่งน้ำเชื้อย้อนเข้าไปที่กระเพาะปัสสาวะครับซึ่งการรักษาด้วยไอน้ำวิธีนี้นะครับก็จะลดผลข้างเคียงของอาการนี้ดังกล่าวครับผม โดยปกติแล้ววิธีการรักษาด้วยไอน้ำนะครับผมก็จะเป็นเข็มจิ้มเข้าไปที่ต่อมลูกหมากนะครับผมแล้วก็ปล่อยไอน้ำเข้าไปนะครับเข็มหนึ่งก็จะประมาณสัก9วินาทีนะครับผมโดยเฉลี่ยแล้วก็จะทำประมาณสัก 4-6 เข็มนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับขนาดตัวต่อมลูกหมากของคนไข้นะครับโดยรวมแล้วก็จะใช้เวลาประมาณสัก15นาทีครับผมหลังทำเสร็จก็พักฟื้นดูอาการสัก 1-2 ชั่วโมงก็เสร็จกลับบ้านได้เลยครับผม อาการหลังรักษาด้วยไอน้ำนะครับผมโดยช่วง1สัปดาห์แรกนะครับผมหลังจากการรักษาด้วยไอน้ำจะมีภาวะต่อมลูกหมากบวมหลังจากการผ่าตัดนะครับผมก็จะทำให้คนไข้เสี่ยงเรื่องปัสสาวะไม่ออกนะครับผมซึ่งวิธีแก้ไขก็คือการจะต้องใส่สายสวนคาไว้ประมาณสัก1สัปดาห์แล้วนัดมาเอาสายสวนออกนะครับผมแต่ในกรณีที่บางคนมีต่อมลูกหมากขนาดใหญ่นะครับผมก็อาจจะต้องคาสายสวนนานหน่อย 1-2 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับแล้วก็นัดมาถอดสายสวนออก ความคุ้มค่าในการรักษาวิธีนี้นะครับก็อันนี้มีข้อมูลวิจัยออกมารับรองเรียบร้อยนะครับว่าการรักษาตัวต่อมลูกหมากด้วยไอน้ำนะครับมีประสิทธิภาพพอๆกับการรักษาของต่อมลูกหมากสมัยก่อนนะครับผมแล้วก็การวิธีการรักษาผลข้างเคียงเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยกว่าการรักษาขูดต่อมลูกหมากสมัยเก่านะครับผมแล้วก็ระยะเวลาการพักฟื้นการตอบสนองอะไรก็จะค่อนข้างเร็วกว่าครับผม โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าการใช้งานน้องชายก็สามารถใช้งานหลังจากถอดสายสวนปัสสาวะออกได้เลยครับผมก็ประมาณสัก 1-2 สัปดาห์หลังผ่าตัดครับผม